ผม
กราบนมัสการครับ
โค้งสุดท้ายเนาะปูเนาะ ครับ ใกล้มาแล้วครับ
มันมาฝันเมื่อคืนวันพระใหญ่นั่น
ครับ
ฝันเห็น ร.9 ยืนอยู่ท้ายรถ
ครับปู
เอิ้นจั่งใดก็บ่ปาก หันหลังให้
ครับ
บัดนี้เอิ้นสามเทื่อสี่เทื่อหันหลังมา แม่น ร.9
ครับปู
มันยืนอยู่ท้ายรถ
ครับ
ยืนอยู่ติดทะเบียนเลย ทะเบียนนู่นนี่มันก็ยืนอยู่
ครับ
ว่าเลขเพิ่นจะบอกเลข 91 บ่
ครับ
อุ้มเด็กน้อยมานำเด้
ครับ
ฝันนั่นน่ะ มื้อนั้นก็ฝันเห็นเพิ่นรับเสด็จเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
รับเสด็จเพิ่น เพิ่นกลับภูพาน บัดนี้มื้อวันพระนี่ก็มาฝันเห็นเพิ่นอีก
ครับ
อุ้มเด็กน้อยมาหา ผู้ละคนก็ว่าเอฟซีว่าดับสี่ล่าง
ครับปู
ถ้ามันดับบ่อยู่เด้
ครับ
เนาะ มันมีเท่านี้ 91 96 94 ล่างน่ะ ถ้ามันดับบ่อยู่ เอามันของบ่แน่นอน ถ้ามันดับบ่อยู่ก็กัน คันว่าบ่มักก็กันไว้ซะ
ครับปู
อย่าไปตัดออกเถาะ
ครับ ชุดล่างนี่บ่ปู ชุดล่าง
มาครบ มาครบล่าง
โอ้ มาครบล่าง ครับ ชุดนี้มาครบล่างนะครับปู มาครบล่าง 94661 บ่ปู
ล่างให้ 9 หลัก 10
9 หลัก 10
บนวิ่ง 8
ครับ ปู 91 96 94
ตีเอาอย่างนี้
เด่นทุกตัว อ๋อ อันนี้ในชุด
ว่าหันกับเขา 05
ขันน้ำมนต์เนาะปูเนาะ
มันสัตว์แค่ 8 กับ 5
ครับปู
84 ก็มี 85 ก็มี
ครับปู
94 ก็มี
โอ้ ปู
อยู่ในนี่แล้วขันน้ำมนต์นี่ล่ะ ตีออกจากในขันน้ำมนต์เลขสามตัวน่ะ
ครับปู ให้ 9 หลัก 10 เล่นบ่ปู ฟันที่ 9 หลัก 10 ล่าง
9 หลัก 10 ล่าง
ครับ โอ้ มาครบล่าง 9461 คือในนี้ต้อง
เนื้อหันละ
ในนี้แล้วบ่ปู
91 94 96
ครับ ให้ 9 เป็นหลัก 10 ฟัน 9 หลัก 10 ท่านผู้ชม ชุดบนเนาะปูเนาะ ชุดบน บนวิ่ง 8 บ่ปู
วิ่ง 8 ไปเลยบนนั่นน่ะ
ครับ ฟันให้หลัก 10 บ่ปู ฟันหลักบ่
มันก็มาเพชรแล้วถ้าเบิ่ง
ครับ
ครับ
ก็คือว่างวดน่ะ มันก็ออก 077 ไม่ว่าหน่วยฟาดออกมา 17 มันมาสองเทื่อ
ครับ
7 บาดนี้ 85 5 ไม่มาหน่วยงวดนี้ ถ้ามันมาได้บาดนี้ มันก็เป็น 85 ถ้ามันมานะ
ครับ
คันมันบ่มาอยู่หลัก 10 ก็ได้คือ 58 58 ก็เลยกลับเลข
อ๋อ ก็เลยบ่ได้ปักหลักให้มาปู อาจจะมาหลัก 10 หลักหน่วยก็ได้ ครับ
งวดนั้นปู่ว่ามันบ่มาหลักหน่วย 7 ไม่มาหน่วย ถ้ามันมาแล้วมันจะบ่มาอีก ใส่ทั้งนี้ออก 17 เห็นบ่
ครับปู
มันของบ่แน่นอน อันนี้คือกัน ออก 05 แล้ว ถ้ามันมา 85 ได้บาดนี้
ครับปู
ถ้าหากบ่มาหน่วย ถ้าไปหลัก 10 จะตัวนี้
ครับ
ถ้ามันมาหน่วยก็ตัวนี้
ครับ
84 48 นี่ก็กันไว้ กลับไว้ซะ ตัวกันก็คือ 14 เลขมันบ่ได้เปลี่ยนแปลง บ่ได้บ่ได้ตัด
ครับ
แล้วก็บ่ได้เพิ่ม ท่อเก่า
ท่อเก่าเนาะปู บ่ได้เปลี่ยนแปลง
มีแต่ว่ากลับให้ซื่อ
ๆ ครับ เน้น 85 58 84 48 บ่ปู สองคู่
กัน 14
กัน 14 ครับ
มันตีออกจากขันน้ำมนต์บัดนี้มันเด่น 85 58 ได้เลย
ครับ คือเด่นชุดนี้ 85 58 โอ้ จับให้นี่มีแต่หลักท้ายนี่ 85 58 ทั้งนั้นเนาะปูเนาะ 758 658 เอ้ย 785 ท่านผู้ชม 785 758 658 685 985 958 385 358 เนาะปูเนาะ โอ้ ครับ
เนี่ยมันเด่น 58 85
เด่น 58 85 คือฟันนี่ ถ้าฟันบนนี่ฟัน 85 58 เล่นบ่ปู
เนี่ย
ฟันตัวนี้ ถ้าหนักเนาะปูเนาะ
ตัวตุ้มเป็นร่องเลย
84 กับ 14 84 48 กับ 14 นี่ ตัวกัน อันนี้ตัวร่อง อันนี้ตัวกัน
มันสิเด่นตัวนี้ นี่เด่น
ครับ
เด่น เด่น
ครับ
อันนี้
ร่อง
ร่อง
โอ้
นี่ก็คือกัน อันนี้ก็ร่องคือกันสองหาง
ครับ
ครับ
เด่นให้ตัวเดียว ชุดบน โอ้ เน้นให้ตัวเดียวบ่ปู
ก็วิ่งก็ให้วิ่ง 8 ไปนะบนนะ
ครับ
วิ่ง 9 ตาราง
ครับปู
ห้ามตัดเล่นท่อกันนั่นละ คันบ่มักก็เล่นท่อกันไว้
ครับ
ปู และชุดล่างนี่เด้อปู เน้นตัวไหนหนักตัวไหนปู
ก็คือ มันมาฝันเห็น ร.9 ที่แรก 91 มันบ่เด่นดอก
ครับ
มาฝันเห็น ร.9 อุ้มเด็กน้อยเนี่ยเนาะ
ครับ
คันมันหนีเลขดัง ถ้ามันหนีเลข 96 กับ 94 เลขดัง ถ้าเอามาเลขตัวนี้ระวังนะเลข
ครับ
91
ครับ
ก็เลยให้เล่นท่อกัน เด่นทุกตัว
เด่นทุกตัว
เออ สามหางนี่เด่นทุกตัว
เด่น ย้ำว่าเด่นทุกตัวเนาะปูเนาะ ตรงๆเลยเนาะปูเนาะ เน้นล่างตรงๆ
91 96 94 ครับ เด่นทุกตัว
ครับผม นี่ครับ เด่นทุกตัว ตรงๆ ไม่ต้องกลับเนาะปูเนาะ ครับท่านผู้ชม เพราะว่าชุดล่างปูฟันให้แล้ว 9 มาหลัก 10 เนาะปูเนาะ
มาหลัก 10 ล่าง
ครับ 9 หลัก 10 ล่าง ครับ 91 96 94 บ่ตัดให้ เพราะว่าเด่นทุกตัว นี่ครับ ย้ำนะครับเนาะ ปูย้ำ ย้ำให้ครับ
เลขมันวันจันทร์เลขมันสูง
เลขมันสูงติปู
039 เลขติด
เลขติด 039 ปูเลยฟันที่ 9
เลขออกวันจันทร์
ครับ
เลขวันจันทร์มันจะสูง
ครับผม
ก็เฮ็ดตามสูตรให้เบิ่งนี่เด้อนี่ สูตรมันก็ได้
ครับ
หลัก 10 หลักหน่วยทั้งนี้
ครับ
มันก็ออก 17 นี่ดิ
ครับ อันนี้ได้ 7 กับ 8 บ่ปู
มันนี่ก็ 05 นี่ดิ
ครับ
84 85
84 85 เนาะปูเนาะ
15 บ่ได้ ถืกตัดแล้ว
15 ไม่ได้ 14 ไม่ได้
14 ได้
14 มาตัวกัน
นี่กันไว้
ครับผม ตามสูตรนี่ครับ ตาม
มันก็เหลือเท่านี้หนึ่ง
ตามสูตร ที่สูตรปูนี่ครับ 405 นะครับเนาะ ครับ ได้ 4 กับ 5 มา 05 05 บวก 13 นะปูเนาะ 13 คงที่บ่ปู บวก 13 บ่ปู
13 บวก
13 บวกก็จะได้ 1 กับ 8
8 ครับ
1 นี่ดับ เหลือ 8 ประกบ 85 84 นี่ครับ ชุดบนปู ชุดบน
ตัวนี้มันก็ 13 บวก มันได้ 1 กับ 0 มันก็ออก
ครับ
17 นี่
ครับปู
ครับ
มันนี่ 13 บวกออก 05 นี่ดิ
ครับ
นั่ง มันนี่ก็มีเท่านี้
ครับปู
84 85
โอ้
14 เท่านั้น
สูตรนี่คือ 4 บวก 0 ได้ 4 5 บวก 0 ได้ 5 เนาะปูเนาะ อันนี้ 4 บวก 1 ได้ 5 7 บวก 1 ได้ 8 อ๋อ นี่ครับ สูตรปูก็จับจะได้ตามนี้ ชุดบนเนาะปูเนาะ
มันบ่ไปนำกัน คันมันได้เฮ็ดคันมันได้เฮ็ดแต่งวดก่อนสิเหลือเลข
ครับ
50 กับ 53 58 มันบ่ไปนำกันนี่
ครับ ครับ
ครับ
อ๋อ
มัก 58 จังได้บ่ไป
แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ปูย้ำ ปูฟันเน้นโค้งสุดท้ายครับ ปู 578 ครับ บนวิ่ง 8 ตัวเดียว เน้นให้คู่เดียว ฟันที่ 85 58 ตัวรอง 8448 กัน 14 ชุด 3 ตัว เน้นที่ 85 58 นะครับ 785 นี่ครับ หลักร้อยมี 7 มี 9 มี 6 มี 3 ครับ ประกบกับ 58 85 นี่ครับ แคปเอาครับผม ชุดล่าง วิ่ง 9 ตัวเดียว ฟัน 9 หลัก 10 ครับ ปูเน้นให้เลย ฟันให้เลย 9 หลัก 10 เด่นทุกคู่ครับ 91 96 94 ตรงๆ ไม่ต้องกลับ มาครบล่าง 9461 เน้น 9 หลัก 10 ครับท่านผู้ชมครับ
นี่แหละครับผม ก็ตามนี้เนาะครับ แคปหน้าจอครับ พี่น้องก็พิจารณาเนาะครับ เอาไว้เป็นแนวทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับ เพื่อให้พี่น้องตัดสินใจว่าชอบตัวใด มักตัวใดนะครับ ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือน อาจสิได้ตัวเลขที่พี่น้องมักเนาะครับ ไปพิจารณาเนาะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ ให้ขวัญฟ้าพาโชคนำเลยนะครับเด้อ สวัสดีครับ